คนไข้โรคเบาหวานนี่จะมีเทโลเมียร์สั้นกว่าคนที่มีระดับน้ำตาลปกติ
อืม
แล้วก็จะสั้นเร็วขึ้นถ้าสมมติไม่สามารถคุมน้ำตาลได้เลย
อืม
ถ้าเสริมเทโลเมียร์แล้วเนี่ยมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราพบจริงค่ะนะคะในการที่เราเก็บข้อมูล10คนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ครับ
ให้ดูนะคะ8อาทิตย์ระดับน้ำตาลทุกคน ลงมาต่ำกว่า100คนไข้โรคเบาหวานนี่จะมีเทโลเมียร์สั้น กว่าคนที่มีระดับน้ำตาลปกติ
อืม
แล้วก็จะสั้นเร็วขึ้นถ้าสมมติไม่สามารถคุมน้ำตาลได้เลยเพราะปัจจุบันนี้เราเจอว่าอัตราการเป็นโรคเบาหวานของบ้านเรายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่เป็นมักจะเป็นกันเยอะมากเลยก็คือว่า2%
อืม
ของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะสูญเสียดวงตานะคะ
อืม
วัฒนชีวาเนี่ยค่ะสามารถเพิ่ม T เซลล์
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการกำจัดเชื้อและก็เนื้อร้ายได้
ครับ ครับ T เซลล์ก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับ
ค่ะ
ก็เม็ดเลือดขาวที่มีประโยชน์ที่จัดการกับปัญหาการติดเชื้อทั้งหลายแหล่ก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ